ผมว่าหลายคนน่าจะมีความสงสัยกันบ้างนะครับว่าทำไมบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Samsung พวกเขาถึงต้องยอมพึ่งพาระบบปฏิบัติการ Android ของ Google ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรายใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งในเมื่อมีอำนาจการผลิตอยู่ในมือทำไมถึงไม่สร้างระบบปฏิบัติการของตัวเองขึ้นมานะครับ เพื่อควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำไม่ต้องแบ่งรายได้ให้ใคร แล้วก็สร้างอาณาจักรของตัวเองให้สมบูรณ์แบบ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าพวกเขาเคยทำมาแล้วนะครับ และไม่ใช่แค่ทำแบบธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่รวบรวมสุดยอดเทคโนโลยีจากทั่วทุกมุมโลกเข้าไว้ด้วยกัน ในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Tizen เรื่องราวของ Tizen เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของระบบปฏิบัติการที่ล้มเหลวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนมหากาพย์การต่อสู้ การเมืองภายในองค์กร ความฝันที่ยิ่งใหญ่ และการปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอด พอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่าทำไม Tizen ถึงไม่สามารถโค่นบัลลังก์ของ Android ได้ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดนทราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยสานต่อเรื่องราวจากเรื่องเล่าจาก EP ที่แล้วนะครับ ซึ่งผมได้เล่าเรื่องราวของ MeeGo ไปจากทางฝั่งโนเกียวันนี้จะมาพูดถึงอีกระบบปฏิบัติการหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Tizen จาก Samsung ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยต้องย้อนกลับไปในยุคที่ตลาดสมาร์ทโฟนยังไม่ถูกผูกขาดโดย 2 ยักษ์ใหญ่อย่าง iOS และ Android ในตอนนั้นเองเนี่ยบริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งก็พยายามสร้างระบบปฏิบัติการของตัวเองขึ้นมานะครับ และหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในยุคนั้นก็คือโนเกียนั่นเอง โนเกียในช่วงเวลานั้นเนี่ยได้ซุ่มพัฒนาโปรเจกต์ลับที่มีชื่อว่า Maemo มันเป็นระบบปฏิบัติการบนพื้นฐานของ Linux ที่ล้ำหน้าเป็นอย่างมาก มีความสามารถด้าน Multitasking ที่ยอดเยี่ยม และได้รับการยอมรับในหมู่นักพัฒนานะครับว่ามันคืออนาคต โทรศัพท์อย่าง Nokia N900 ที่ใช้ Maemo คือเครื่องพิสูจน์ถึงศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของมันเลยก็ว่าได้นะครับ แต่แล้วโศกนาฏกรรมมันก็เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าภายในโนเกียเองกลับมีการเมืองที่ซับซ้อนนะครับอย่างที่เล่าไป ผู้บริหารระดับสูงตัดสินใจทุ่มทรัพยากรทั้งหมดไปกับการยื้อชีวิตของระบบปฏิบัติการเก่าแก่อย่างซิมเบียน และที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือการตัดสินใจจับมือกับ Microsoft เพื่อไปต่อกับ Windows Phone ทำให้ Maemo ที่เปรียบเสมือนเพชรในตมก็ถูกทอดทิ้งอย่างไม่ใยดี ในขณะเดียวกันนะครับที่อีกฟากหนึ่งของโลก Intel บริษัทผู้ผลิตชิปรายใหญ่ ก็กำลังพัฒนาระบบปฏิบัติการ Linux ของตัวเองในชื่อ Moblin ซึ่งเน้นไปที่ประสิทธิภาพการทำงานบนอุปกรณ์พกพา เมื่อสองยักษ์ใหญ่ที่ต่างมีของดีอยู่ในมือ แต่ไปไม่สุดทางได้มาเจอกันนะครับ มันจึงเกิดการรวมตัวครั้งประวัติศาสตร์ขึ้น Maemo ของโนเกียได้รวมร่างกับ Moblin ของ Intel กลายเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ที่มีชื่อว่า MeeGo MeeGo คือความหวังใหม่ของวงการ มันมีหน้าตาที่สวยงามล้ำยุคมากๆนะครับ มีแนวคิดการใช้งานที่ไม่เหมือนใคร จนถึงขนาดที่เคยไปปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious มาแล้วนะครับ โทรศัพท์ Nokia N9 ที่ใช้ MeeGo ก็กลายเป็นตำนานที่หลายคนยังคงคิดถึงจนถึงทุกวันนี้ แต่น่าเสียดายนะครับ ด้วยปัญหาการสนับสนุนและทิศทางที่ไม่ชัดเจนสุดท้าย MeeGo ก็ไปไม่รอดนะครับ และกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ถูกเก็บเข้าลิ้นชักไป แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ทางฝั่ง Samsung เอง พวกเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ พวกเขาก็มีระบบปฏิบัติการของตัวเองที่มีชื่อว่า Bada ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ Samsung รู้ดีนะครับว่า Bada มันยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับ Android ในระยะยาวได้ และแล้วในปี 2012 ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ทั้งหมดก็ถูกนำมาประกอบกัน ซากปรักหักพังของโครงการในตำนานอย่าง MeeGo ได้ถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง โดยการสนับสนุนของ Linux Foundation พร้อมกับการเข้าร่วมของสองยักษ์ใหญ่อย่าง Intel และ Samsung ที่นำเทคโนโลยีของ Bada มาผสมลงด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยหลอมรวมกันกลายเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ที่มีเป้าหมายเดียวก็คือ เป็นทางเลือกที่ 3 ของโลกมือถือ และมันถูกขนานนามว่า Tizen ก็ต้องบอกว่า Tizen เองเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการรวมตัวของสุดยอด DNA จากหลายโครงการในอดีต มันคือทายาทที่เกิดมาพร้อมกับความคาดหวังของคนทั้งวงการ ไม่ต่างจากเจ้าชายที่ถูกเตรียมไว้เพื่อขึ้นครองบัลลังก์นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าหนทางสู่การยึดครองบัลลังก์เนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับ การจะสร้างระบบปฏิบัติการให้ประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่การเขียนโค้ดให้ดีที่สุด หรือมีฟีเจอร์ที่ล้ำหน้าที่สุดนะครับ แต่มันคือการสร้าง Ecosystem ขึ้นมาให้ได้ ให้เรานึกภาพตามนะครับ การสร้าง OS ก็เหมือนการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ เราอาจจะสร้างเมืองที่มีตึกสวยงาม มีถนนหนทางที่ยอดเยี่ยมได้ แต่ถ้าในเมืองนั้นไม่มีร้านค้า หรือก็คือแอปพลิเคชันที่คนต้องการ สุดท้ายก็ไม่มีใครอยากย้ายเข้ามาอยู่นะครับ และเมื่อไม่มีคนอยู่ร้านค้าใหม่ๆ ก็ไม่อยากมาเปิดเพิ่ม มันเป็นปัญหางูกินหางที่ยากจะทำลายวงจรนี้ได้ง่ายๆนะครับ และนี่คือสงครามที่ Tizen ต้องเผชิญ Google ได้สร้างกำแพงเมืองที่แข็งแกร่งอย่าง Google Play Store เอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยแอปพลิเคชันนับล้านในตอนนั้น และมีผู้ใช้งานหลายพันล้านคนทั่วโลก นักพัฒนาจะทุ่มเทเวลาและทรัพยากรไปสร้างแอปให้กับ Tizen ที่มีคนใช้น้อยนิดไปเพื่ออะไร Samsung พยายามแก้เกมนี้นะครับด้วยการเปิดตัวสมาร์ทโฟน Tizen ในชื่อตระกูล Samsung Z โดยพุ่งเป้าไปที่ตลาดเกิดใหม่อย่างอินเดียหรือบังคลาเทศ ด้วยความคิดที่ว่าผู้คนที่เพิ่งเริ่มใช้สมาร์ทโฟน อาจจะยังไม่ยึดติดกับ Ecosystem ของ Android แต่ก็ต้องบอกว่ากลยุทธ์นี้มันก็ล้มเหลวนะครับ เพราะถึงแม้จะเป็นผู้ใช้ใหม่ แต่เพื่อนๆ หรือคนรอบตัวของพวกเขาเนี่ยก็ต่างใช้ WhatsApp Facebook Instagram ซึ่งแอปเหล่านี้ไม่มีบน Tizen หรือถ้ามีก็ทำงานได้ไม่ดีเท่าบน Android แต่ปัญหามันไม่ได้มีแค่เรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ Tizen กลับมีจุดอ่อนร้ายแรงที่ซ่อนอยู่ภายในนั่นก็คือเรื่องความปลอดภัย ในปี 2017 นักวิจัยด้านความปลอดภัยชาวอิสราเอลคนหนึ่งเนี่ยได้ออกมาเปิดโปงนะครับว่าโค้ดของ Tizen เต็มไปด้วยช่องโหว่ด้านความปลอดภัยร้ายแรงกว่า 40 จุด เขาถึงกับกล่าวนะครับว่านี่อาจจะเป็นโค้ดที่แย่ที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาในชีวิต และเปรียบเทียบคุณภาพของโค้ดว่าเหมือนกับโปรเจกต์ที่นักศึกษาทำส่งอาจารย์ ไม่ใช่งานของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกเลย คำวิจารณ์ที่รุนแรงนี้เนี่ยสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของ Tizen อย่างมหาศาลนะครับ มันทำให้นักพัฒนาและผู้บริโภคขาดความเชื่อมั่น และตอกย้ำภาพลักษณ์ของ OS ที่ยังไม่พร้อมสำหรับโลกแห่งความเป็นจริง และนอกจากนี้มันก็ยังมีปัญหาการเมืองภายในของ Samsung เองด้วยนะครับ การผลักดัน Tizen อย่างเต็มตัว มันอาจหมายถึงการต้องหักกับ Google ซึ่งเป็นพันธมิตรคนสำคัญที่ส่งมอบ Android ให้กับสมาร์ทโฟนตระกูล Galaxy S และ Note ที่เป็นเครื่องทำเงินหลักของบริษัท Samsung จึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ จะเดินหน้ากับ Tizen เต็มตัวก็เสี่ยงที่จะเสียรายได้มหาศาลจาก Android ไป จะหยุดพัฒนา Tizen ก็เท่ากับว่าการลงทุนที่ผ่านมาทั้งหมด มันก็จะสูญเปล่าไปทันที Tizen ในฐานะ OS สำหรับมือถือจึงค่อยๆเลือนหายไป มันกลายเป็นอีกหนึ่งชื่อที่ถูกจารึกไว้ในสุสานแห่งผู้ท้าชิงบัลลังก์ Android ต่อจาก Windows Phone Firefox OS และ BlackBerry 10 ซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องราวของ Tizen จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้นะครับ แต่แล้วเรื่องราวไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าในขณะที่สมรภูมิสมาร์ทโฟนกำลังนองไปด้วยเลือด ตลาดแห่งใหม่มันก็ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเงียบๆ นั่นก็คือตลาดอุปกรณ์สวมใส่หรือ wearable device พวกกลุ่ม Smart Watch นั่นเองนะครับ ตลาดแห่งนี้เนี่ยมีกฎกติกาที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง อย่างแรกก็คือผู้ใช้งานไม่ได้คาดหวังว่าจะมีแอปนับล้านบนนาฬิกา พวกเขาต้องการแค่ฟังก์ชันหลักๆ ไม่กี่อย่าง เช่นการแจ้งเตือน การติดตามการออกกำลังกาย การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ และการดูเวลา ปัญหาเรื่อง app gap หรือช่องว่างของจำนวนแอป จึงไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าบนสมาร์ทโฟน อย่างที่ 2 ก็คือฮาร์ดแวร์ของนาฬิกามันมีข้อจำกัดสูง ทั้งพลังการประมวลผลและแบตเตอรี่ ระบบปฏิบัติการที่เบาและมีประสิทธิภาพ จึงเป็นที่ต้องการมากกว่าระบบปฏิบัติการที่ทำได้ทุกอย่างแต่มันใหญ่เทอะทะ และนี่คือจุดที่ Tizen กลับมาเฉิดฉายนะครับ ความเรียบง่ายที่เคยเป็นจุดอ่อนบนมือถือได้กลายเป็นจุดแข็งที่สุดบนนาฬิกา Samsung ตัดสินใจเดิมพันอีกครั้งนะครับ พวกเขาเปลี่ยนทิศทางจากการผลักดัน Tizen บนมือถือ มาเป็นการนำ Tizen มาใส่ในสมาร์ทวอทช์ตระกูล Galaxy Gear ที่ต่อมาเปลี่ยนเป็น Galaxy Watch และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือความสำเร็จอย่างถล่มทลาย Tizen OS บนนาฬิกาทำงานได้อย่างลื่นไหล รวดเร็วและประหยัดแบตเตอรี่ แต่สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นและเอาชนะคู่แข่งอย่าง Wear OS ของ Google ได้อย่างราบคาบ ก็คือนวัตกรรมการออกแบบ User Interface ที่เรียกว่า Rotating Bezel หรือขอบหน้าปัดที่มันหมุนได้ Samsung เข้าใจดีว่าการใช้นิ้วปัดไปมาบนจอเล็กๆของนาฬิกาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากและไม่แม่นยำนะครับ พวกเขาจึงออกแบบให้ผู้ใช้สามารถหมุนขอบหน้าปัดเพื่อเลื่อนเมนูต่างๆ ได้ มันเป็นการควบคุมที่จับต้องได้ ใช้งานง่าย และให้ความรู้สึกพรีเมียม กลายเป็นฟีเจอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ Galaxy Watch ประสบความสำเร็จและเป็นที่รักของผู้ใช้งานทั่วโลก Tizen ที่เคยพ่ายแพ้ในสงครามสมาร์ทโฟน พวกเขาได้ค้นพบอาณาจักรแห่งใหม่ ที่มันสามารถเป็นราชาได้สำเร็จนะครับ มันกลายเป็นผู้นำในตลาดสมาร์ทวอชอยู่หลายปี ก่อนที่ Samsung จะตัดสินใจกลับไปจับมือกับ Google อีกครั้งเพื่อร่วมกันพัฒนา Wear OS 3 แต่เรื่องราวของ Tizen ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ทุกวันนี้ถ้าเดินเข้าไปในบ้านที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Samsung ก็อาจจะกำลังถูกรายล้อมด้วย Tizen โดยไม่รู้ตัว เพราะ Samsung ได้นำ Tizen ไปใช้เป็นระบบปฏิบัติการเบื้องหลังของผลิตภัณฑ์อีกมากมาย ตั้งแต่ Samsung Smart TV ตู้เย็นไปจนถึงเครื่องซักผ้า มันอาจจะไม่ได้อยู่บนหน้าจอมือถือของเรานะครับ แต่มันได้กลายเป็นระบบประสาทส่วนกลางที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ใน Ecosystem ของ Samsung เข้าไว้ด้วยกันอย่างเงียบๆ เรื่องราวของ Tizen เนี่ยมันชี้ให้เห็นอีกครั้งนะครับว่าการมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุด มันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยที่ตัดสินชัยชนะเสมอไป แต่มันเป็นเรื่องของ timing จังหวะเวลาและการสร้าง Ecosystem ที่แข็งแกร่งต่างหาก มันแสดงให้เห็นถึงพลังของกำแพงเมืองที่เรียกว่า App Store และ Play Store ที่ยากเกินกว่าที่ผู้ท้าชิงรายใดจะทำลายลงได้จวบจนถึงปัจจุบันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นบทเรียนเรื่องการปรับตัวนะครับ Tizen อาจจะล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมายแรกที่ตั้งไว้ แต่แทนที่มันจะล้มหายตายจากไป มันกลับลุกขึ้นมาค้นพบคุณค่าของตัวเองในสมรภูมิแห่งใหม่ แล้วก็สร้างความสำเร็จในแบบของตัวเองได้นะครับ และนี่คือเรื่องราวของ Tizen OS ที่เปรียบเสมือนเจ้าชายผู้พ่ายแพ้ในสงครามชิงบัลลังก์สมาร์ทโฟน แต่กลับไปสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองได้สำเร็จในดินแดนที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Tizen OS ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Archtennica The Verge Wikipedia Engadget และ Tizen สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจ เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ